ถ้าไม่ได้กินอะไรบำรุงน้ำนมน้ำนมจะหายไหมกินข้าวไหมล่ะ <coughs> กินอาหารกินให้มันมีประโยชน์นั่นแหละเท่าที่คนอย่างเราจะสาหาสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองได้ขอบคุณคุณแม่สาวเหนือดังนั้นอย่าลืมทุกอย่างที่เรากินมีผลต่อชีวิตของเราและมีผลต่อสุขภาพของเราและมีผลต่อน้ำนมของเราถ้าเรากินดีชีวิตเราดีสุขภาพเราดีเราสวยเราหุ่นดีน้ำนมเราดีน้ำนมที่ดีไปบำรุงร่างกายลูกสุขภาพลูกก็ดีลูกก็จะสุขภาพแข็งแรงดีบำรุงสมองสมองดี ไอ คิว ดีฉลาดนะคะเนาะมีภูมิคุ้มกันที่ดีเห็นไหมคะอันเกิดจากการที่แม่กินดีแค่นั้นเองเพราะว่าลูกยังไม่สามารถโดยเฉพาะหกเดือนแรกเขาจะยังไม่สามารถหาอะไรกินได้ เขาต้องได้รับจากเราและถ้าสมมติเธอคิดดูแม่กินดีแม่สวยสุขภาพแม่ดีลูกแม่ก็ได้รับสิ่งดีงามนี้บำรุงร่างกายลูกบำรุงสมองลูกสมองลูกดีลูกเติบโตสมวัยไปไหนคนก็อิจฉาว่าแบบแม่เธอกินอะไรเธอกินอะไรเธอจะภูมิใจขนาดไหนก่อนจริงไหมคะเนาะดังนั้นคือเอาเป็นว่าเหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ประชาชนแล้วก็แบบคนไข้เราทุกคนแม่แม่เราทุกคนกินอาหารเพื่อบำรุงตัวเองแล้วมันจะไปบำรุงน้ำนมและส่งผ่านสิ่งนี้ไปให้ลูกของเราแต่ถ้าสมมติว่า <coughs> เราไม่ได้กินอะไรบำรุงเลยสุขภาพเรามันจะแย่เคยเห็นไหมคนที่ให้นมลูกนะคะแล้วแบบเป็นลมหัวฟาดตึ้งนะคะเนาะเพราะว่าข้าวไม่ได้กินไม่มีแรงแรงจะเดินยังไม่มีเลยแรงจะพูดแรงจะหายใจยังไม่ไหวจะเอาพลังที่ไหนไปสร้างน้ำนมน้ำนมก็ด้อยคุณภาพปริมาณน้ำนมลดน้อยลงแล้วแม่ก็ไปเช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลเจอเยอะมากๆเลยดังนั้นถึงบอกไงว่าข้าวเนี่ยกินไปเถอะอย่าอดถ้ามันมีประโยชน์กินมันเข้าไปเพราะว่าต้องดูแลตัวเองอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายลูกเพิ่งคลอดนะคะเนาะแล้วก็บำรุงน้ำนมของตัวเองด้วยโอเคไหมก้อนดังนั้น <coughs> ดังนั้น <coughs> กินน้ำก่อนเนาะดังนั้นตัวเองควรกินน้ำก่อนเดี๋ยวจิบน้ำแป๊บ <coughs> ดังนั้นบำรุงร่างกายตัวเองเท่าที่คนอย่างเราจะบำรุงได้นะน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเนาะเขาจะพยายามเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะเนาะส่งผ่านทางน้ำนมให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดนั้นกินถ้าร่างร่างกายเราค่ะกินอาหารที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงอาจจะมีผลทำให้เราเสียสุขภาพได้แต่น้ำนมของคุณแม่เองจะพยายามกลั่นสิ่งที่มันมีประโยชน์มากที่สุดให้กับตัวลูกแต่ถ้าสมมติว่ามันขาดสารอาหารเป็นระยะเวลาที่นานอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตเราและอาจจะส่งผลต่อปริมาณน้ำนมของเราได้นะโอเคไหมก็